ขณะนี้อยู่ที่ บึงกาฬนะครับ คณะทำงานจิตอาสาอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่แปลงนาสาธิตครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ก็เอิญมา ภารกิจแถวนี้ครับ นี่ครับกำลังทำกระต๊อบกันฝน ใช้ป่าอยู่ใส่
เอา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 อาหารมาล่อให้เพิ่นเบิ่งแน่
โอ้ข้าวสวยเนาะ เอางาม
ข้าวน่ะก็ยังมีแกงเห็ดอยู่นะ มารอบนั้น
โอ้ปลาดีครับ นี่แหละไร่สวนผสมนะ
จ้า
ธรรมชาติดี มีความสุขเนาะได้หน้าได้ปลา ครับ
ความสุขอยู่ค่ะ
ฝนตกสบายสบายลินลินไม่หนักเท่าไหร่ โอ้ปลาหลายเลยเนาะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ ไร่สวนแปลงสานาสาธิตอยู่ที่บึงกาฬนะครับ
แปลง
คณะทำงานจิตอาสาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับสุดยอดไหมครับ
จ้าสุดยอดค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดครับ
ที่นายมาเยี่ยมเยือนค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมเยียน
โอเคครับอันนี้มีให้อาหารปลานะครับ
ค่ะ จ้าให้อาหารปลา
นี่
ปลาสองอาทิตย์กว่า อาทิตย์ที่สาม เอาพระได้แห่งไหมอันนี้ มีปลาหมอ
มีปลาช่อน
จักตัวนี้อยู่นี่
เท่าไหร่คุณ
พัน
ตัวละสี่บาทนะเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็พันตัว
พันบ่
จ้ะ
ตายไปกี่ตัววันนั้นน่ะ
ก็แค่มันตื่นนะ
ตัวนี้แหละ
อ๋อ
โอ้มีฟาร์มกบ
มีโอกาสมาบ่ายที่อะไรจะต่อ
มาบึงกาฬเรื่อยๆครับ หน้าเฮา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นกบมันกินไหม เห็น กบมันกินพืช เห็นไหมเห็นไหมมันกิน
โดดพิษยำฮอดใบไม้แล้ววันนี้
อืม